โอ้โห ผักแบบนี้ ใครเคยกินบ้าง นี่ฮะ ใบแบบนี้เลย นี่ฮะ ใบใหญ่เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้หน้าแล้งมันปรับตัวเป็นใบเล็กนิดเดียวเลย อันนี้คือเครือตดหมูตดหมา สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็ก เดินเลาะออกกำลังกายแล้วก็มาเจอผักที่อยู่ในป่านะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จัก หลายคนอาจจะ ไม่เคยได้ยินชื่อนะ แต่ว่า ทางภาคใต้กินเป็นผักนะ นี่แหละ หรือบางคนใช้เป็นสมุนไพร นะเอาไปทำชาชงดื่มอะไรก็ได้นะแล้วแต่ นะ นี่แหละวันนี้คือ น้าเล็กจะพามาชมลักษณะเขาเป็นยังไง ผักที่ชื่อว่า เครือตดหมูตดหมาแม่ชื่อก็ไม่น่าฟังเลย นี่ฮะ ใบของเขาไปแหลมแหลมเรียวๆเนี่ยนะ หน้าแล้งใบมันจะเล็ก ที่จริงใบมันใหญ่นะ เดี๋ยวขยี้ให้ดูว่า มัน ขยี้แล้วดมกลิ่น โอ้โห เหมือนกลิ่นตดนะไม่ได้ลามกหรือว่าไม่ได้ไอ้ทำพูดแบบหยาบคายนะ เหมือนกลิ่นตดจริงๆนะ เนี่ย แต่เขาบอกว่าเอาไปต้ม แล้วมันจะมีกลิ่นหอมมากนะทำเป็นชาชงดื่ม เนี่ย หรือว่าทางภาคใต้เขากินสดเลยนะกิน แหนม เป็นผักนะกินเป็นผัก อร่อยมากเขาว่างั้นน้าเล็กก็ไม่เคยกินนะ <laughs> คนทางใต้เล่าสู่กันฟังหน่อยใครที่เคยกินนะ เดี๋ยวไปดูลักษณะของเขา นี่ฮะเจออยู่ในป่าโอ้โหใบเล็กๆเรียวสวยงามเลยนะเนี่ยใบเล็กมาก คือปกติ ใบเขาจะใหญ่นะ แต่ว่า มาเจอหน้าแล้งเนี่ย ใบเขาจะเล็กแบบนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเขาปรับตัวปรับสภาพเรื่องของการ คายน้ำในหน้าแล้งหรือเปล่านะทำให้ใบเล็กลง เดี๋ยวไปดูว่า มันใช่หรือเปล่าที่เห็นใบเล็กๆแล้วมันมาเป็นบอกว่าใบใหญ่ นี่ฮะใบใหญ่นะนี่ใบใหญ่ยาวแบบนี้เลย เนี่ยพอแตกกิ่งออกมาเห็นไหม ใบเริ่มเล็กเริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะ เนี่ยฮะ นี่แหละเครือตดหมูตดหมาหรือว่า กระพังโหม นะทางใต้อาจจะเรียกว่า ย่านพาโหมนะ เนี่ย ทางอีสานใครเคยทำข้าวโป่งบ้าง เนี่ยเขาขุดรากเอาไป ผสมแป้งนะทำข้าวโป่งนะ ใครเคยทำเล่าสู่น้าเล็กฟังหน่อย นี่ฮะ บางคนเอาไปทำชาชงดื่มนะบอกบำรุงกำลังดีมากเลยนะ หรือว่าเอาใบสดๆเนี่ยเอาไปต้มนะ กลิ่นหอมนะ สรรพคุณทางยานี่เยอะแยะเลยโดยเฉพาะเรื่องของบำรุงร่างกายนะ ลดปริมาณน้ำตาลในร่างกายนะนี่ฮะ อ่ะก็ ลองไปศึกษาดูนะใครจะถ้าจะใช้ในเรื่องของการเป็นสมุนไพรนะแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นผัก นะ ยืนยันว่าสามารถกินเป็นผักสดได้ นะอร่อยเลย